หมั่นพิจารณาจริงๆนะ ถ้าฝึกธรรมะปฏิบัติธรรมกันแน่นหนาแล้ว ต่อไปมีเรื่องมีปัญหา อะไรก็ เราก็จะตัดได้ปลงได้วางได้ แล้วอยู่อย่างธรรมดา ธรรมะก็เป็นธรรมชาติอยู่เป็นปกติ จะเจอคนด่า จะเจอคนนินทา จะเจอคนว่ายังไง ก็อยู่อย่างเป็นปกติ ไม่โกรธ ไม่โมโห ไม่น้อยใจทุกข์ใจเสียใจกับเรื่องใดทั้งสิ้น เพียรบารมีต่อไป พอเจอคนด่ามาปุ๊บ ท่องเอาไว้เลยสัพเพสัตตานะ สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ สัตว์ทั้งหลายที่เป็นสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่ง อย่าได้จองเวรซึ่งกันและกัน อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกัน พอเราแผ่เมตตาจิตไม่โกรธจิตไม่เกลียดจิตไม่ทุกข์ใจน้อยใจเสียใจ โอ้โห บุญล้วนๆขณะนั้น ใครนินทาเรามาปุ๊บ เขาก็รับบาปไป เขาด่าเรามาปุ๊บ เขาก็รับ กรรมไปในตรงนั้น เพราะอะไรอ่ะ เปรียบเหมือนฟุตบอล มันกระเด็นมาโดนเรา แต่เราไม่รับ มันเด้งกลับไหม นั่นแหละ เขาด่ามาเราไม่รับ มันเด้งกลับ บาปก็เป็นของเขา ของคนด่า เวลามันมาโดนปุ๊บ โกรธปั๊บ เป็นของใคร ของเรา นั่น เราล้วนๆ นี่ เห็นไหม เนี่ย ธรรมะ ปฏิบัติง่ายง่ายเนาะ ง่ายเหมือนปอกกล้วยจริงๆ คนที่เข้าใจแล้ว คนถึงแล้ว แต่คนไม่เข้าใจนี่สิ มันยากยิ่งกว่าเข็นครกขึ้นเขาอีก อันนี้เป็นเรื่องจริงเลย ฝึกจิตฝึกใจเรา แล้วเอาจิตเนี่ยกับใจเราเนี่ย ทวนกระแส เอาจิตเอากายไปใส่ธรรมะ เจริญศีลสมาธิปัญญาใส่จิตใส่กายมากเข้ามากเข้ามากเข้า